ขวัญนะคะคือ
อันหน้าทางนี้ลูก
เอกลักษณ์คือภาษา
อันหน้ามาโอเค
คงคุณค่าความเป็นไทยนี่หล่อมาก รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่เด็กหญิงจิรฐาจิรทิติวงศ์ค่ะชั้นป สี่ทับสองค่ะ คำขวัญที่แต่งคือเด็กดีสวนสุนันทาช่วยรักษาภาษาไทยค่ะ ว้าวเก่งมากเลย
เก่งมาก
ต่อไปรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สองได้แก่เด็กหญิงณัฐนิชาสถาพรภูลผลค่ะชั้นป สี่ทับหนึ่งค่ะ
แอน
รางวัลคำขวัญคือรู้รักภาษาไทยด้วยหัวใจของพวกเรานะคะโอ้โหน่ารักมาก เพราะเพราะมากลูกเก่งมากเลย ต่อไป รางวัลชมเชยค่ะได้แก่เด็กหญิงวรินยาเสริมศรีสุวรรณค่ะนักเรียนชั้นป สี่ทับสองค่ะ คำขวัญคือพวกเราเป็นคนไทยจงใส่ใจในภาษาค่ะ นี่ยิ้มเลยลูก ยังไม่หมดนะคะป สี่ รางวัลชมเชยได้แก่เด็กหญิงชนินาถมาเจริญค่ะ มาหรือยังลูกอ่ะยังไม่มางั้นครูอ่านของเพื่อนก่อนนะภาษาไทยมีคุณค่าช่วยรักษาให้ยั่งยืนค่ะต่อไปเป็นป ห้า อ๋ออ๋อขอโทษนะลูกป สี่ มีอีกหนึ่งรางวัลค่ะได้แก่เด็กชายประภพอิ๋วสกุลค่ะ อ้าวสี่ทับสามได้ สี่ทับสามภาษาไทยต้องสืบสานให้ลูกหลานของท่านเองอันนี้เป็นความจริงนะถ้าภาษาไทยเราไม่ช่วยกันรับรองภาษาไทยจะไม่มีแน่ ดังนั้นเราต้องช่วยกันนะคะต่อไประดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะรางวัลชนะได้แก่เด็กชายยานเทพประสิทธิ์สมสกุลค่ะพี่โปค่ะอยู่ไหนเอ่ยมาแล้ว คำขวัญคือรู้รักภาษาไทยหัวใจของชาติพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประดิษฐ์อักษรไทยโอ้โห เยี่ยมเลยยาวขึ้นเนาะ รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งได้แก่เด็กชายพัชระสุวรรณทัพค่ะนักเรียนชั้นป ห้าทับสองค่ะพี่โอมรู้รักภาษาไทยร่วมมือร่วมใจกันอนุรักษ์ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สองได้แก่เด็กชายจิรวัฒน์เขียวเปลื้องค่ะนักเรียนชั้นป ห้าทับหนึ่งค่ะอเล็กอเล็กบอกโอ้โห ผมได้ด้วยอาจารย์ คำขวัญคือมรดกไทยคือภาษาร่วมกันช่วยรักษาภาษาไทยค่ะ นี่ได้มาแล้ว ต่อไปค่ะ รางวัลชมเชยได้แก่ยังคงเป็นเด็กชายนะคะ มาจาก ห้าทับสาม เด็กชายภูชิตธารางกูลค่ะ คำขวัญมีอยู่ว่า มาไหมลูก อ้าวมา ภาษาไทยตอนนี้ต้องรักษา อนาคตข้างหน้าอาจไม่มี เออ ไม่มีแน่นอนถ้าเราไม่รักษานะคะ รางวัลชมเชยเป็นผู้หญิงค่ะ มาจาก ห้าทับสอง เด็กหญิงสุทัศนีวันอุดมลาภประสิทธิ์ค่ะ อ่าไหมคะพี่ปูน เด็กไทยรุ่นใหม่จะก้าวหน้าถ้ารักภาษาไทยค่ะ ต่อไปเป็นระดับชั้นป .หก นะคะ เตรียมตัว ระดับชั้นป .หก รางวัลชนะเลิศ โอ้โห เด็กชายทิติพัฒน์อัครจิรพันธ์ค่ะ ชั้นป .หก ทับสองค่ะ อยู่ไหนเอ่ย มาแล้วพี่ทอซอนปรบมือดังๆให้พี่ทอซอนหน่อย นี่คำขวัญมีอยู่ว่า ภาษาเอ่ยภาษาไทย รักษาไว้ให้ลูกหลาน ได้ฝึกท่องเขียนอ่านสนุกสนานวันภาษาไทย เขามาเป็นกลอนเลยนะ โอ้โหเป็นค่ะ รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งเด็กชายพัฒน์งัดสันเทียค่ะ ชั้นป .หก ทับสองค่ะคำขวัญคือ ภูมิใจในภาษามรดกอันล้ำค่า ยี่สิบเก้า กรกฎาคมวันภาษาไทยค่ะ มาแล้วพี่ซีดี เป็นทั้งนักแบดเป็นทั้งนักแต่งกลอนด้วย เป็นนักเลงกลอนเนาะ รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สองได้แก่ เด็กชายปวรุษบุญบุญสวัสดิ์ค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ทับสองค่ะ คำขวัญที่แต่งคือ ภาษาไทยจะไม่ผิดเพี้ยนถ้าเราหมั่นเพียรเขียนอ่านนะคะ ต่อไปรางวัลชมเชย ได้แก่เด็กชายปณวัฒน์มงคลสุขพินันท์ค่ะ ชั้นป .หก ทับหนึ่งค่ะ คำขวัญคือ ใช้ภาษาไทยให้ถูกหลักเพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทยค่ะ โอ้โห มาแล้ว และรางวัลสุดท้าย รางวัลชมเชย เป็นชายค่ะ เขาคือเด็กชายนรบดีปรีชาเดชค่ะ ชั้นป .หก ทับสองค่ะ คำขวัญคือ วันนี้คือวันภาษาไทยจดจำไว้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะ นี่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมคือวันไหนลูก วันไหนคะ วันพรุ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆจะได้พบกับกิจกรรมมากมายในวันภาษาไทยนะคะ ต้องขอขอบคุณ